ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้ผมก็สิเฮ็ดเมนูเลยครับยำแลงครับเป็นเมนูย่างปลาครับ กินกับส้มตำบ่นี่ <laughs> แม่สิตำส้มบ่แม่ ครับแม่ว่าสิตำส้มนำครับเดี๋ยวผมก็สิเฮ็ดน้ำจิ้มเด้อครับ ตัวนี้ก็หมักปลาก่อนครับ แม่นไว้ซี่บ่ นี่ครับผมก็สิโอบเกลือหลายๆไปซี่เลยครับ เอ้ย เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง <laughs> ย่างปลาค่อเด้อครับปลาค่อที่ใส่เบ็ดมาได้เลยครับ อืม ตัวแรกครับ โอ้ตัวนี้ยังบ่ตายอีก โอ้แม่มันบ่ตายว่ะ คือบ่ตายว่ะ ครับปลามันบ่ทันตายเด้อพี่น้อง พูน เดี๋ยวสิเต้นออกหมดบ่ เอา ตายตายเต้นหนีหมดแล้วบัดนี้
จับไว้แล้วเป็นหยังคงไว้
ครับตัวนี้ก็ปลามันก็ อันนี้เลยครับ <laughs> เขาว่าหยังนะ
สุกบ่ทาน
มันก็ตายเลยครับ
เออ
ฮะ
ทานน่ะมันเป็นตาป้าสุก
มาบ่สุกไปได้เนาะ <laughs> อยู่น้ำไฟบ่พ่อก็ฮู้เว้าเนาะโอ้ครับวันนี้หันพ่อก็มาแต่หาไปอีกเลยครับ เดี๋ยวพอกันครับตัวนี้ผมก็คือสิย่างปลาเลยครับย่างให้สุก ส่วนพ่อเพิ่นสิตำบักหุ่งครับ <laughs> ครับเดี๋ยวรอเบิ่งพ่อตำบักหุ่งเด้อครับเดี๋ยวผมสิย่างปลาก่อนครับ โอ้จุยโอ้ปลานี้บ่ตายเลย ครับต่อไปผมก็สิเฮ็ดน้ำจิ้มเลยครับเดี๋ยวหั่นต้นหอมผักชีเด้อครับ ผมก็หั่นแบบที่ผมถนัดนี่แหละครับ <laughs> อย่างไรก็อย่าว่าผมเด้อ ตอนนี้ปลาก็ คือสิสุกแล้วเกือบสุกแล้วเนาะอ้วน แม่นเนาะ โอ้กล่องผมนี่บ่ปากนำเลย <laughs> อ้อนำแน่ก็ได้ ครับเดี๋ยวรอกินข้าวแลงพร้อมกันเด้อครับ เมนูย่างปลาครับกับส้มตำเลยครับแม่มันก็กำลังสับบักหุ่งเลยครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งเด้อครับฝีมือพ่อครับตำบักหุ่งนี่ <laughs> แม่เพิ่นอยากกินครับมื้อนี้ ผมก็เลยจัดปิ้งปลานี่เลยครับส่วนพ่อสิตำบักหุ่งครับ อืมพอแหละ ผักชีนี่จนแก่หมดแล้ว บ่ค่อยได้กิน พริกแน่อ้วน อ้วน พริกป้านี่ หูพริกวะ <laughs> เอามามาทายน้ำจิ้มกัน ครับต่อไปก็ ปรุงเลยได้อครับนี่ผมเห็นน้ำจิ้มพริกผงเลยครับ อืม ใส่ผงชูรสครับอู้ <laughs> โอ้มันลันด้วยครับนี่ <laughs> แม่ มันมาใส่ในนออยู่แต่มันคุลงแห้งเถอะบัดนี้ โอ้ลงเบิ่งครับว่าเขาปาดหูใหญ่ อืมสามมัน โอ้ผู้ใดปาดผงชูรสหูใหญ่เถอะพ่อ จวดจาดเลยครับนี่ เป็นตาแสบบ่พ่อ
จักเหลียว
พ่อ <laughs> ครับ ป้าบ่ต้อง
ปิ้งปลายังปิ้งแต่หางบ่ปิ้งหัว
อืมกับปิ้งไปสั่นเลยเขาให้มันสุกแห้งหรอกมันบ่แซ่บ สุกแห้งเนื้อมันไปได้ดอกต้องให้มันพอดีพอดี
มันบ่สุกมันก็แดงข้างในตัวเนาะ
อืมไปสั่นเลยน้ำตกเนาะ
น้ำนี่คือ
ครับป้าก็ป้าใส่เบ็ดได้เลยครับบ่แม่นป้าซื้อเด้อครับ <laughs> อืม เดี๋ยวผมก็ เอ้ย ครับเดี๋ยวรอกินเด้อตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับ รอปลาสุกก่อนครับแล้วก็ตำบักหุ่งเลยครับ ครับตอนนี้เชฟมือหนึ่งเพิ่นก็สิตำบักหุ่งเลยครับโอ้ไฟก็บ่ค่อยแจ้งเนาะ
มันจำนี่แล้วบ่ได้ติดหลอดฝุ่นมันจับ
ครับไฟเงินผมมันบ่ค่อยอยากแจ้งครับ
โอ้มาให้ตากินน้ำมา
ให้พ่อฟ้าวตำมันสิมืดก่อนแล้ว ใช้พริกจักหน่อยนี่
โอ้ยนับตามอายุเลยเนาะ
โอ้ ครับ
พริกสองร้อยเม็ด
เดี๋ยวแต่เพิ่นสิใส่เด้อครับนี่
พิซซ่าป้อมเลยนี่
ให้แม่สุกไป นี่ครับแม่เพิ่นก็ปีนป่าแล้วครับครับก็เฮ็ดกินแบบบ้านเฮานี่แหละครับง่ายๆครับ ตำบักหุ่งนี่มันมันแซ่บแต่ยามแลงเลยครับ <laughs> กินแล้วนอนเด้อครับ <laughs> โอ้
มีดล่างก่อน
โบะแห้งๆมาเลยบ่ได้บ่ฮะ
หืม
โบะแห้งๆกว่านี้บ่ได้บ่
อืมมันจะเข้าลูกกระตานี่แหละ พริกล้นมัน
ครับเดี๋ยวก็รอกินข้าวพร้อมกันเด้อครับ พ่อแม่พี่น้องคอมเมนต์มาหลายอยู่ครับว่าคือบ่เฮ็ดเมนูลงเลยครับ <laughs> ก็บ่ค่อยได้เฮ็ดดอกครับเพราะว่า
มองเป็ดเปี้ยนมันถือบ่ฮะ
รอตากล้องแหน่แหละครับฮะ
มองเป็ดเปี้ยนถือบ่
บ่มันถูกแต่หม้องหกเลย
เปิดทีมันถือว่า
ถูกหลังหลังไปตีนน่ะหลังหลังหนึ่งข้างในนั่นถูกสามโต
ในป่านะ
นี่ยังอีกอันหนึ่ง
ครับ ก็
ในป่า
ข้างในถูกจักโตวะ
ป่าหัวนอนอยู่นะ
ข้างในถูกสี่ถูกถูกสี่โต
ปลาใด
หม้องหั้นแหละ
ปลา
หืมสิปาด
บักตะแม่นะ
หมอหม้องที่พ่อไปใส่น่ะ
ไอ้เขาเอิ้นอิหยังวะ
มองโพใส่ตัวไหน
ใส่โดวี
ข้างในเด้สองหลังนั่นสิ่งมันมีอยู่สี่หลัง
กรอบเว้ย เนาะ
เขาว่าฮอดอิหยังนี่
ในช่องช่องหัวนอนนะ
เออหลังข้างในนี่
แกะบ่ได้
ง่าชวนนะพวกน้อย
ว่าแล้วโซน
นี่ครับตัวนี้หมูอันนี้ก็พากัน <laughs> โอ้ครับตากล้องผมนี่อายแฮงครับโอ้
อายอาย
โอ้ สิอายเฮ็ดหยัง
เก๋ปั้น
อ้วน <laughs> ตากล้องนี่แล่นเข้าแล่นออกอยู่ครับ <laughs>
น้ำปลาตัดให้หยัง
ก็ว่าตัดได้อ้วน
ก็ออกกล้องนะเป็นหยัง
อืมอายกล้องอย่างเดียวเลยน้องผมนี่โอ้ ตักข้าวแล้วนะนี่โอ้นี่ครับ
หิวข้าวเว้ย
แม่หิวข้าวแล้วเด้อครับ
โอ้
ครับพ่อแม่พี่น้องที่รับชมรายการครัวบ้านผมอยู่ก็อย่าลืมครับคอมเมนต์มาได้ครับทักทายได้ครับ เจลเจลผักบุ้งเด้อครับ
อืมบ่กวกอืม
ฮะ
บ่บ่กวกเมืองเลื่อยบ่
บักกอกเมืองเลยพู้นแหล้วนี่เพิ่นเอามาฝาก ให้พ่อเร็วๆแหน่อู้แม่เพิ่นหิวแล้วนั่น น้ำมาได้กินหยัง โอ้ โอ้ยหนีเฮ็ดหยัง
เอาขนมออกมาจะจำจะกินหิว
อืม
โอ้นี่ครับปลาแดกนี่ใส่หลายก็แซ่บหลายครับ
ก็เดียกเยเสียนเปียก
ขนมโคกหอนๆใส่แม่
แม่นบ่
ยืมมากินเดี๋ยวแล้ว
ใส่แบบบ่เขินกล้องเลยครับนี่แหละครับ
มาเอา
มักแบบใดก็แบบอันนี้เลยเด้อครับ
เอาน้ำมาพอจะน้อยลงอ่ะพอเดียกเยเสียนนี่เข้มเลย
ปลาแดกนี่เข้มแฮง ครับก็เฮ็ดกินแบบบ้านเรานี่แหละครับมักแบบใดก็เอาแบบนั้นเลยครับ
โอ้โห
โอ้ฮ้อนตอนนี้ปลาผมก็สุกแล้วครับ
อีบิว
รับรองว่าเนื้อหวานได้ครับ
อาจารย์เขาใส่ให้คุณหมอตัวหนึ่งไง
<laughs> เพราะว่าย่างไฟอ่อนๆ
มีแต่จานหอน
เพราะตำแบบแซ่บๆเลยเด้อพ่อ
จานน้อยนั่นแหละ
เสียบแล้วบักนาวนี่ใส่หลายบ่ได้สูมน้ำก้นยังไง
เอามา เอา
ครับพ่อนี่ตำบักหุ่งแซ่บแฮงครับผมว่าถ้าไปเปิดร้านนี่โอ้คนคือสิเข้าหลายครับ
ไปไหวเขา
<laughs> คันตำนี่ตำโคกจักบาทพ่อ
ใครก็ชอบ
โอ้ย มันจะแพงปานใดเนาะให้มันมีเนื้อบักหุ่งนะแม่เนาะ
ไอ้ว่ามาซิมมึงมันแสบปานใดให้ยายจำ
มีแต่เนื้อบักพริกกับเนื้อ
แม่บ่มีถาดอีกนะเอาเอาตัวนี้นะใส่ตำบักหุ่ง
เออทานหมดแหละใส่
โอ้ถาดหมดเลย
ไอ้ยายจำซิมเบิ่งขนมตอนหนึ่ง
เขาขายมันบ่มีเนื้อบักหุ่ง
ใส่กะละมังนี่แหละจังเท่ดี
ตัดมา
ครับเดี๋ยวตำบักหุ่งนี่ใส่หม้องนี้เลยครับ
บ่แซ่บ
<laughs> ถาดเบิดแล้วครับ
พิซซ่าปลอมเนาะอันนี้นะ
ไม่ไม่พี่สาวจริง
ตัวน้อง
แม่บ่แม่มันสุกแล้วบ่แม่
ตัวน้องซื้อมันจังของแท้
เดี๋ยว
คือบ่เอาลงเอาลงเลย
มันแพงเด้
อันนี้จะบาท
ครับเดี๋ยวเราเบิ่งเด้อครับสีสันนี่ครับ
น้ำสี่สิบ
ฝีมือพ่อครับตำบักหุ่งนี่
เฮ้ยลูกชิ้นนะนี่
รับรองว่าแซ่บแท้ครับ
เว้อ บ่หูไปหาลูกชิ้น
เพราะมื้ออื่นเขาลงหนองตัวหนองลุงไหม
ลง โอ
เป็นตาไปบ่เฮ
้เป็นตาไปแห้ง
เฮสี่สิบบาทไหม
เออ
เปียวไปบ่ว่าชวนหมู่ประตูไป
ปะโดหลาย
บ่โดหลาย
อืม
เดี๋ยวเปียวสิไปกันเถอะ
เฮ้ยมือกูทอง
ไปแล้วก็ขั้นดากอีก
เอ้ยมึงวานออกบ่
มึงบ่ต้องไปเลย
วานแหออกบ่
มันเสียมา
มาบ่โอไปได้เนาะ
กันเอาเพาะไปคืออยู่
มึงบ่ต้องไปเลย
พ่อบ่ไปว่าซั่น
เราเฮ็ดงานบ่ต้องไปดอก
แม่บ่ได้แม่บ่ไปซื้อสเตย์ให้เปียวเว้ย
โอ้ลุงหำก็สิอยู่บ่
บ่ ถ้าพ่อไปพี่สิไปคือกันนะ
ไปเฮ็ดหยังมึงเดี๋ยวก็มานี่ดากอีก
บ่เป็นหยังดอก
เดี๋ยวสอนงะ
ใส่สเตย์
เต้ใส่สเต้หนึ่งเขาเอาไปลงกระต้มหยังของเขาใส่ อู้มันหอนเลย
ระวังเด้อ
ครับตัวนี้ก็คือสิเสร็จแล้วครับตำบักหุ่งครับ
มันหิว มันหอน
โอ้ย่างปลาครับ <laughs> โอ้ โอ้ตากล้องไปได้อ้ายเองแท้
ลูกงามาซิมเบิ่งเบิ่งลูกงา
เบิ่งปล่อยมือ
มาซิมเบิ่ง
บ่ถ่ายดอก ให้ซิมเบิ่งอ้วนไปซิมหาพ่อแหน่อู้อายเฮ็ดหยัง
ไทยก็เห็นหน้าเนี่ย
พอแล้วสิ
ครับน้องผมนี่บ่หารอันนี้เลยครับ
หมูก็สิเบิ่งเด้ หมูก็สิเบิ่ง
อายแฮงครับโอ้ เป็นไปได้แซ่บบ่
ปาด
โอ้
บ่หมูก็สิเบิ่ง
พ่อเพิ่นว่าแซ่บแล้วครับ นี่เด้อครับตำแบบบ้านเฮานี่เลยครับ
ได้แล้ว
อ่ะหิวข้าวแล้วทายให้แหน่
เออ
น้ำพริกอันน้ำพริกออกมาหาอยู่ตู้เย็น
อ้ายอ้วนว่าว่าแล้วน้ำพริกแน่
อีว่ามาล้างมือมา
อยู่ไหน
ในตู้กับข้าวเลยสั่นเทิงเด้อ
ให้กิน
พี่อ้วนหิวข้าวแล้ว
ป้านั้นบ่บอกหาพ่อเอา
ครับมาเด้อพี่น้อง
เอาถาดวัดมาใส่ใส่ไว้
กินข้าวเลยครับโอ้
ถาดจนหมดไป
ใส่ไปสิเลยครับแซ่บ
อืมโคจะล้างครกก่อน
ปลาแซ่บแฮงพอสุดยอดเลย
โอ้ยมันจะเสียบซ้ำปลาข้าวอยู่บ่ปลาโข
บ้า
อีว่าล้างมือว่าตักข้าว
ผมหิวข้าวแล้วครับ นี่ครับอุ้ยเนื้อหวานๆเลยครับ
เองคือเสียบอิ่ม
อืม
นี่ในถ้วยเขาดีเด้อถ้วยเขา
อ่ะตักข้าวปิ้ว
ผมกินอยู่ปลานี่แซ่บแฮง
ล้างมือมันงามเนี่ย
กินหอนๆครับโอ้ กระเดาครับ มันเลยบาดหกใบครับใบละเงือกครับ
ว่าจะนั่งบนไหนนี่
เอ้าชน
ของแซ่บครับเนี่ย กระเพาะปลาครับ แต่ว่ามันห่อน
วิ
อืมก็โอ้ยจ่อย ว่าห่อนแยงเด้อพี่น้อง <laughs>
มันก็ส่วน
นี่ครับ
หานิ้วนี่แหละ
ใส่ปลาครับ รับรองว่าแซ่บ
ไปเลยอาจุก
อืม อืมขมบี้
กินจำจมเร็ว
อีหลอกถึงป้าเลยนะมาเฮ้ย
เอิ้นแม่จ้ากินจำจมอ่ะ
มาทุน
เอาคนนั้นก็เอามาละ
อืม
กินปิ้งปลาแซ่บแห้ง
ก็ล่างก็มี
ปลาหนองยาว
ผู้ใดแปะปลา
ใส่เบ็ด
อยากให้ตุ้ย
อู้
แซ่บอยู่นี่โหเนื้อหวานนำ
กินวะ
บ่จะกินแต่
ว้า
ปลา
วมีจ้ามันน้ำลายไหล
ได้เลย
ขัดบรรยากาศแบบบ้านๆนี่แหละครับ
แซ่บแซ่บ
อย่างรถดินเข้ามา
ปลาเผา
ครับว่า
หืม
หืม
ครับ
รถดินเข้ามา
ครับเด้อ
นี่มันหอมกินปลา
กินเลยว่ากินในอิ่มเลย ตายจะกิน
เนื้อหวานคักว่ะพ่อ
หอมกินปลา
เออ
อืม
เออ
น้ำจิ้มซีฟู้ดหาฟู้ดเปรี้ยวนี่โอ้แซ่บ
ปลาตัวขาวมันเอากิ
จ้าน้ำเท่าไหร่
<laughs> ครับตำบักหุ่ง
นกับปุ๊บ
น้ำเท่าไหร่ นะ
ลงง่าพอเอา
นี่หลายโจ้อยู่
อืม
เพราะ
ขมักเนาะ
เพราะเพิ่งกระเพาะให้เพิ่นเบิ่งเลยเนาะ
อืม นี่จังก็เอิ้นกระเพาะปลา
อืม
ที่ไปกินกระเพาะปลาน่ะมีแต่อีหยังบ่มีกระเพาะปลา
มันพิเศษ
แซ่บบ่แม่นตุน
เมนตารุ่นดีเห็นนอนองยาว
อืม
น้องรุงเมียนบ่เกี่ยวใส่เอง
ไปว่ามื้ออื่น
บ่มีคนว่าอาภพ
น้องลุงนะ
พูดเดียว
ไอ้เจ้าวิ่งไปเลย
ฮะ
มันง่อมแท้เลยบ้านนั้น
กูวิ่งนะ
เออปลาขาวหลาย
อืมเมียนเปรย์บ่
นี่
เรื่องนี้
ไตรกิมเคยเบอร์นะ
เดี๋ยวไปสิไปไปทายเขาแล้ว
เออเออเอ้ย
ตีหัวเขาจะไหน พูดได้กิน
ปลาดูปลาขาวมีแต่
อืม
อืมชุด
อู้มันสิบ่เลิกปลาทู
อืม
หิวบ่อ้วน
มาตีหัวมาตีหัวมาตีหัว
โอ้มื้อนี้ผมหิวหิวข้าวแห้งเด้อครับ
เปียเปียเปีย
เขานิดนึงนะ
ครับ
ว่า
มีแต่หนึ่งเอาแล้วเฮือนเบล
ประมาณเดียว หุงข้าวอะไรเนี่ย
ฮะ
หุงแล้ว
อื
มันแฉะมันแฉะ
ม
หมูไฟฟ้าไม่ไปแฉะ หมูเจ็บสินะ
ตีหัวตีหัวคน
อย่าเห็ดน้อง
ว่ากินดีๆอย่าให้น้อง
อาภพกินดีแท้วะ
กูมันกินป่าดีเขามันเคยได้กินข้าว
เออ ตีคน
ตาจะเอาเอาแมวมาพี่อืม
ก็คอเนื้อขาวงามเนาะตาน้องยาว
ปลาน้องยาวด้วย
เออ
ชอบสุกู้เลย
นี่ครับ
เดือนหาเนาะเดือนหาบ่เนี่ยไป
เนื้อปลาเนี่ยหวานแห้งครับ จิ้มกับน้ำจิ้มผมนี่ว่า
ซ้ำนี่แหละกำลังเสียบ
สุดยอดครับ
หอมดีเลย
ทำเนื้อแซ่บ
อืม
เอาอะไรตัวใหญ่เฮ็ดแปะสะก่อนโอ้
เมื่อเห็นตัวใหญ่กินหายไป
อืม
บัดทอช้ำหัวยาขาวไปวานว่าได้มีแต่ตัวละลูกเด้อเตียว
น้องเงานะ โอ้เสียดายไม่เขาไปกินมาดู
ที่เขาวานทางหลังก็ปลาบุกจับ
นะ เบ็ดเฮาก็บ่ได้ใส่เนาะปลาบักจับ
อืม
ว่าไปจับเขียดมื้อนี้
เรียกว่าไปจับบ้านน้องคุณ
บ่
เขาพูดนะ
เดี๋ยวไปไปจับเองคืน
เอา
ตอนแรกบ่ได้ไปใส่เด้อเขาไปจับเขียด
อืมมืออื่นจะไปใส่
ใจเหนื่อยอย่างนี้
อืมเก็บเรา
อืม
ครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอจบแล้วเด้อครับกะแซ่บแบบบ้านๆเฮานี่แหละครับ ตำส้มบักหุ่งยำแลงครับกับเมนูปิ้งปลาเลยครับแล้วน้ำจิ้มครับ ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมไลค์ครับกดให้ถึงห้าร้อยไลค์ครับ <laughs> ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบแล้วครับครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ